สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel Anime Fantasy Game นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Tensura King of Monster หรือว่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะคลิปที่เราจะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นแนวทางการปลดล็อกทะลวงเลเวล 100 นะครับผมการที่เราจะทะลวงตัวละครเลเวล 100 ได้เนี่ยนะครับอันนี้ผมผ่านและทะลวงไปตัวหนึ่งแล้วนะครับผมก็มันต้องใช้ของที่ค่อนข้างหายากนะครับ คือจริงๆของหาไม่ยากแต่ว่าด่านมันค่อนข้างยากถ้าเทียบกับหมูระดับ 9 เนี่ยนะก็คือตราธรณีนะครับตราธรณีขั้นต้นนะครับ2อัน3อันนะครับตราธรณีขั้นกลาง3อันแล้วก็ ตราธรณีขั้นสูง3อันนะครับโดยตราธรณีพวกนี้ก็จะ drop เริ่ม drop นะครับตั้งแต่ด่าน Elite ระดับที่ 7-1 เป็นต้นไปนะครับก็คือ 7-1 7-2 ถึง 7-6 จริงๆ 7-1 ถึง 6 เนี่ยก็ จะ drop ทั้ง3แบบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นด่านที่8ก็ drop นะครับ แต่ว่าส่วนมากเพื่อนๆก็จะติดหลายๆคนนะที่รู้มาก็คือติด 7-1 ถึง 7-6 นี่แหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปผ่านเป็นแนวทางของแต่ละด่านนะครับ เท่าที่ลองเล่นมาก็ยากจริงนะ ยากกว่าหมู9แหละนะครับโอเคมาดูกันที่ด่าน 7-1 เลยนะครับ ด่าน 7-1 นะครับ ด่านนี้ถือว่าเป็นด่านที่ทีมศัตรูเนี่ย damage ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีทั้งตัวชิสุเนี่ยถ้าเราปล่อยเขาไว้เนี่ยเขาตีเราตายแน่นอนนะครับจะมีแค่ชินอนเอที่ ชิออนเอที่ต้านอยู่แค่นั้นเองมั้งด้วย skill อมตะเนาะ แล้วก็ตัวที่2นะครับคือ ที่น่ากลัวนะก็จะเป็นชูนะเอสนะครับตัวนี้ มันสามารถ heal ได้แล้วก็ จับเราได้ด้วยนะครับแล้วก็สะท้อนการจับของเราได้ด้วยนะครับบางครั้งนะเท่าที่ผมเคยโดนมานะ <laughs> นะครับแล้วก็ตัวมิริมกับเบนิมารูเนี่ยกวาดหมู่แรงอยู่แล้วนะครับคือถ้าปล่อยให้กวาดเนี่ยเราจุกแน่นอนนะครับแล้วก็ชิออนเอสชอบเคาน์เตอร์ตัดตัว damage เรานะครับจะทำให้ตัว damage เราตายนะครับ ก็เวลาเล่นถ้าจะวางแนวทางให้ชนะของผมนี่ก็คือเน้นที่การเก็บชิสุให้ได้ก่อนเลยนะครับรวมถึงชูนะให้ได้ตามไปนะครับ ภายใน turn แรกเลยนะครับแล้ว turn ที่2เนี่ยเราจะแช่ให้อยู่นะครับ ประมาณนั้น turn ที่2ถึง3เนี่ยก็แช่ก็ได้นะ ถ้าเกิด damage ตัวนี้มันเลือดลดเยอะก็เก็บต่อเลยก็ได้นะครับประมาณนั้นโดยทีมที่ผมใช้นะครับก็จะอย่างที่บอกนะเน้น damage นะครับใส่โชเอเอลงมานะครับฮาคุโร่แล้วก็กอปตะนะครับตัวแช่ตัวเดียวไม่มีแทงนะครับเพราะว่าเรากะจะเก็บให้ได้ก่อนเลย2ตัวที่เป็น damage หลักของเขานะครับ ในส่วนของ คอนะครับ ก็ ริมูรุจะจัดคอเป็น พิฆาตลด cooldown นะครับแล้วก็ heal แล้วก็ combo นี่เพิ่ม combo ให้สูงที่สุดในทีมนะครับแล้วแต่ตัวละครที่ใช้นะพรสวรรค์เป็นเพิ่มโจมตี1รอบแล้วก็เพิ่ม damage 5% นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับโชเอก็ เหมือนเดิมนะครับเซตนินจากับ Storm นะครับมีบวก15บางชิ้นนะ แล้วก็ฮาคุโร่ก็จะเป็น นินจาบวก Storm เหมือนกันนะครับ ส่วนก๊อปตะเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำเซตนะครับแต่ว่าถ้าใส่เป็นเซตบ้าเลือดได้ก็ดีนะครับอันนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะครับมันก็จะมั่วๆนิดนึง <laughs> นะโอเคก็จะเป็น ใส่เป็นเซตบ้าเลือดหรือว่าเซตกล้าหาญก็ได้นะครับอันนี้ของผมใส่กล้าหาญนะ โอเค แล้วก็ตัวเอเลนนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมครับอวยพรเอลกับราชาครอบงำนะครับประมาณนี้ก็จะผ่านง่ายๆแล้วนะครับของมีบวก15บางชิ้นนะ
俺がスライムに見えるのか。
พร้อมลุย จัดการที่สู่ก่อนเลย โชคดีนะครับก็ ไม่ได้ล็อกมาที่โชเอนะไม่งั้นก็จบเลยนะครับ
これで終わらせる。
เราต้องรีบจัดการที่สู่ให้ได้นะครับ
安心しろ。
โอเค เดี๋ยว turn ที่2ต้องรีบจัดการชูนะนะครับ ใช้ก๊อปตาตีชูนะก่อนเลยนะครับแล้วก็แช่ต่อด้วยเอเลนนะครับ
今日の晩飯はトカゲに。
เรียบร้อยแล้วก็แช่ต่อนะครับ เรียบร้อยนี่ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวร่างเงาก็จะตีมิริมจนตายนะครับ แล้วก็มาเก็บชิออนเอสต่อ ถูกแช่อย่างนี้เคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้นี่ก็รีบเก็บเบนิมารูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเจอ skill มูอีกนะ ตาหน้าก็ skill เก็บเลยนะครับ ไปแล้วฮาคุโร่ โซเอ ต่อด้วยก๊อปตะไม่ทันแล้ว แต่ก็น่าจะจบแล้วนะครับเพราะว่า combo ของฮาคุโร่ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะก็อันนี้เป็นแนวทางการผ่านด่าน Elite 7-1 นะครับเพื่อหา เจ้าตราธรณีขั้นต้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ อยากติดตามแนวทางการผ่าน Elite ขั้นต่อไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ